ลิเวอร์พูลสนใจดึงซอตรอชแทนที่อิซักในตลาดช่วงเดือนมกราคมนะ ไม่งั้นอย่าหวังแชมป์อาเดบายอนเด็บคาร์เกอร์โชคดีที่เกิดลิเวอร์พูล ไปไม่รอดจริงๆ โอริกีแยกทางมิลานยุติสัญญาก่อนกำหนดในครั้งนี้ อารัตยังไงแฟรงค์ชมเบิร์กวันสารพัดประโยชน์คล้ายกับโซโบ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้มาการาสื่อดังของสเปนตีข่าวในครั้งนี้บอกว่าลิเวอร์พูลนั้นหันมาเดินหน้าในการล่าตัวอเล็กซานเดอร์ชอตรอชกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ของแอตเลติโกมาดริดมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เพื่อทดแทนอเล็กซานเดอร์อิซักที่ได้รับอาการบาดเจ็บต้องพักยาวเป็นที่เข้าใจกันนะว่าอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังมองหากองหน้าคนใหม่หลังจากที่อิซักได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมที่ชนะสเปอร์ 2-1 และเข้ารับการผ่าตัดในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยทำให้ต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจอองตวนเชเมโยแนวรุกของบอร์นมัธแต่ว่านักเตะเลือกที่จะไปแมนเชสเตอร์ซิตี้เนื่องจากว่าต้องการจะไปลุ้นแชมป์กับเป๊ป กวาร์ดิโอลากระทั่งล่าสุดสื่อแดนกระทิงดุระบุเลยนะว่าลิเวอร์พูลเจอปัญหาใหม่แล้วโดยพวกเขากำลังพิจารณาในการคว้าตัวเซอร์รอชวัย 30 ปีโดยขณะที่แอตเลติโกมาดริดเองก็พร้อมที่จะปล่อยแข้งรายนี้เช่นเดียวกันหากได้รับข้อเสนอไม่ต่ำกว่า 30 ล้านปอนด์สำหรับเชอร์รอชฤดูกาลที่แล้วซัดไปมากถึง 24 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จาก 53 นัดรวมทุกรายการส่วนฤดูกาลนี้ยิงไปแล้วมากถึง 5 ประตูทั้งนี้ลิเวอร์พูลอยู่ในขั้นตอนการวิเคราะห์ว่าแนวรุกคนไหนคนใหม่จะเสริมทัพเข้ามาและจะเป็นการซื้อขาดแบบถาวรหรือว่ายืมตัวส่วนตัวของชอนรัชนั้นก็พร้อมจะย้ายทีมทุกรูปแบบเพราะว่าต้องการโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอก่อนศึกฟุตบอลโลกในช่วงกลางปีหน้า เอ็มมานูเอล อเดบายอออกโรงปกป้อง Mohamed Salah หลังจากที่โดนเจมี่คาร์ราเกอร์วิจารณ์แรงชี้อดีตกองหลังดังแค่โชคดีเกิดในลิเวอร์พูลจึงมีถ้วยแชมป์ติดมือเท่านั้นซึ่งเอ็มมานูเอล อเดบายออดีตกองหน้าของโตโยเยาะเย้ยเจมี่คาร์ราเกอร์ว่าโชคดีที่เกิดในเมืองลิเวอร์พูลจะทำให้ได้อยู่กับลิเวอร์พูลและก็ได้แชมป์หลายรายการย้อนกลับไปตอนที่ Mohamed Salah ให้สัมภาษณ์แบบไม่พอใจกับสถานการณ์ของตนเองนั้นคาร์ราเกอร์ก็คือหนึ่งในคนที่ออกมาตำหนิอีกฝ่ายอย่างหนักอย่างเช่นการบอกว่าซาร่ากับเอเจนต์ตั้งใจจะสร้างกระแสเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว โดยเดบยอได้เปิดเผยบอกว่าการปฏิบัติของพวกเขาเหล่าโครูนั้นที่มีต่อ Mohamed Salah ในพักหลังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ยุติธรรมเมื่อพิจารณาถึงทุกสิ่งที่เขาทำให้กับลิเวอร์พูลและแน่นอนนะว่านั่นรวมไปถึงคาร์เรเกอร์ที่พูดแบบนั้นออกมาคุณรู้อะไรไหมนักเตะบางคนนะโชคดีที่เกิดในบางพื้นที่ผมคิดว่าคาร์เรเกอร์โชคดีที่เกิดในลิเวอร์พูลและนั่นทำให้เขาสามารถจะอวดอ้างได้ว่าฉันเคยได้แชมป์มาแล้วโมซาลาห์ได้ทั้งแชมป์ลีกและก็แชมเปี้ยนลีกร่วมกับชินัน เขาเป็นดาวซัลโวสูงสุดในทีมตั้งหลายปีในครั้งนี้ด้วยผมคิดว่าเขาถึงขั้นถูกยกให้เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาลที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยซ้ำไปนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากแต่แล้วคาร์เรเกอร์ก็ดูหมิ่นเขากลางรายการสดผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเขาจะทำอะไรแบบนั้นในครั้งนี้ได้ ดีว็อกโอริกี้อดีตกองหน้าขวัญใจของแฟนบอลลิเวอร์พูลต้องยุติสัญญากับเอซีมิลาน เป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่การย้ายมาค้าแข้งในอิตาลีไม่ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังแม้สัญญาของโขหอกทีมชาติเบลเยียมจะเดิมทีจะมีผลถึงมิถุนายนปี 2026 แต่ว่าทั้งสองฝ่ายนั้นได้บรรลุข้อตกลงแยกทางกันด้วยความยินยอมร่วมกันโดยปรากฏตัวเป็นครั้งสุดท้ายของโอริกี้กับปีศาจแดงดำต้องย้อนไปถึงช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2030 และก็หลุดจากทีมชุดแข่งขันตั้งแต่เดือนพฤษภาคมของปีถัดมาสื่อดังแดนมักกะโรนีอย่างลากาเซตาเดโรสปอร์ตและก็สกายสปอร์ตอิตาเลียนต่างยืนยันตรงกันเลยนะว่าเอกสารการยกเลิกสัญญาได้ถูกลงนามในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโอริกี้ย้ายมาสวมเสื้อเอซีมิลานเมื่อปี 2022 หลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลแต่ว่าตลอดเวลากว่า 2 ฤดูกาลเขาได้ลงสนามเพียงแค่ 36 นัดและก็ทำได้เพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้นโดยการรายงานข่าวยังระบุได้ว่าโอริกี้รับค่าเหนื่อยราวอยู่ที่ประมาณ 300,000 ยูโรต่อเดือนหรือราวประมาณ 4 ล้านยูโรสุทธิต่อฤดูกาลซึ่งมิลานต้องการจะปลดภาระค่าใช้จ่ายหลังนักเตะไม่สามารถจะสร้างผลงานให้กับทางทีมได้ตามที่คาดหวังเอาไว้ช่วงที่ผ่านมาดาวเตะในวัย 30 ปีไม่ได้ร่วมซ้อมกับทีมชุดเยาวชนมิลานฟูโตโรแต่ก็เลือกฝึกซ้อมกับเทรนเนอร์ส่วนตัวพร้อมกับเดินทางระหว่างกรุงโรมและก็ฟลอเรนซ์เพื่อรักษาความฟิตระหว่างเตรียมการพิจารณาอนาคตในการค้าแข้งตลาดนักเตะช่วงต่อไปขณะเดียวกันเอซีมิลานก็กำลังประกาศในการคว้าตัวนิโคลัสฟูลคุกกองหน้าของเวสต์แฮมมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวเพื่อจะเสริมความเฉียบคมในแนวรุกสำหรับครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ เอาละยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งโทมัสแฟรงค์ออกโรงชมบรูคัสเบิร์กมันพร้อมกับยกให้ทางด้านของฝั่งสไตล์การเล่นคล้ายกับโดมินิค โซบ็อกสไลมิดฟิลด์ของฝั่งลิเวอร์พูลโดยเบิร์กมันเตรียมจะกลับมารับบทบาทหมายเลข10กันอีกครั้งเกมที่สเปอร์บุกไปเยือนคริสตัลพาเลซวันอาทิตย์นี้หลังจากที่ชาบีซีโมนส์ติดโทษแบน3นัดจากการโดนใบแดงจากเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลปกติแล้วเบิร์กมันเป็นมิดฟิลด์สไตล์ box to box แต่ช่วงหลังแฟรงค์จับเข้าไปเล่นหลายตำแหน่งเพื่อจะหาสมดุลในแดนกลางทั้งเรื่องของความแน่นและก็พลังงานในทีมเกมกับลิเวอร์พูลดาวเตะชาวสวีดิชถูกดันขึ้นสูงและก็คอย pressing ไล่ และก็วิ่งทะลุแนวรับเพื่อที่จะดึงแชมป์เก่าให้ยึดพื้นที่ไว้ ภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์สเปอร์ดูค่อนข้างจะโดดเด่นค่อนข้างจะมีมิติเลยทีเดียว ซึ่งการขยับตัว ทางน้อยเนี่ยทำให้คู่แข่งได้รับมือได้ไม่ยาก แต่การมีเบิร์กวันช่วยเติมเกมความสดใส ความคาดเดาได้ยากและก็ความกล้าที่จะเล่นกับทีมในครั้งนี้ โดยแฟรงค์พูดถึงลูกทีมวัย 19 ปีบอกว่า ผมคิดว่าบรูคัสนั้นมีพรสวรรค์เป็นอย่างมาก ล่าสุดนั้นเขาน่าจะลงเอยกับพนักของตำแหน่งหมายเลข 8 แต่ใครจะรู้ได้นะ เขาเล่นหมายเลข 10 ก็ได้ หรือจะถอยลงมาเล่นด้านข้างในแดนกลาง แบบเจอกับลิเวอร์พูลในครั้งนี้ก็ทำได้ เบิร์กมันนั้นแจ้งเกิดตั้งแต่ยุคของอังเก้ปอสเทโกกู และก็ยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกได้ในช่วงเดือนกันยายน จากนั้นลูกโหม่งสุดสวยที่ลอยข้ามหัวผู้รักษาประตูก็สามารถทำได้หลังจากที่คริสเตียนโรเมโรจัดให้ ซึ่งจังหวะนั้นเรียกว่าเป็นตัวอย่างของไอเดีย ความเข้าใจเกมและก็การเล่น open play ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟรงค์จะเห็นบ่อยครั้ง เพื่อจะสร้างเอกลักษณ์ให้กับทางทีม แฟรงค์ย้ำเลยนะว่าความเข้าใจเรื่องจะวิ่งตอนไหน วิ่งไปตรงไหน เพื่อดึงแนวรับและก็สร้างโอกาสเป็นสิ่งที่เขาเองนั้นพยายามปลูกฝังให้กับทางทีม แต่สำหรับเบิร์กเบลมันก็เหมือนกับติดตัวมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เขาเป็นนักเตะที่ใช้งานได้หลากหลายบทบาท ซึ่งสำคัญมาก เขาวิ่งตัดหลังก็ได้ดี เพรสก็ดีเยี่ยม เล่นกับบอลก็เก่ง และก็พาบอลขึ้นหน้าได้ก็ดี แฟรงค์ได้กล่าวต่อไป เกมเจอกับลิเวอร์พูลพวกเขานั้นกามากับมิดฟิลด์5คน เรานั้นเลยขยับบรูคัสขึ้นไปเล่นเหนือมิดฟิลด์ตัวเกิน 30 นาทีแรกวิธีการที่เขาช่วยเกมรับนั้นเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำได้ดีกว่าเล็กน้อย การมีนักเตะแบบนี้ก็ยืดหยุ่นได้สูง และมันสำคัญมากจริงๆนะ แม้ว่ายังเป็นแค่วัยรุ่นแต่ว่าได้ลงตัวจริง 8 จากทั้งหมด 17 เกมในฤดูกาลนี้ แต่ความอเนกประสงค์ทำให้เขานั้นเป็นตัวเลือกสำคัญ ช่วงที่แฟรงค์ยังมองหาผู้เล่น 11 ตัวจริง ที่ลงตัวที่สุดในครั้งนี้ ซึ่งในระยะยาวแล้วเขาจะมีตำแหน่งหลักของตนเอง มันเป็นปกติมากเลยนะสำหรับนักเตะอายุน้อย ที่จะได้ลงเล่นหลายตำแหน่งกุนซือชาวเดนมาร์กได้กล่าว แฟรงค์ชื่นชอบเบิร์กวันเป็นพิเศษเช่นเดียวกับอาร์ซีเกรดาวรุ่งอีกรายที่กำลังแย่งตำแหน่งในแดนกลาง และด้วยความประทับใจนั่นเองเขาถึงขั้นเปรียบเบิร์กวันกับโซบ็อกสไลด์กัปตันทีมชาติฮังการีที่ถูกจับไปเล่นแทบทุกตำแหน่งในทีมลิเวอร์พูล โดยแฟรงค์ปิดท้ายบอกว่าการมีนักเตะที่ยืดหยุ่นแบบนี้ช่วยทีมได้มหาศาล ดูโซบ็อกไซสิ เรามองว่าเขาเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีในโลกในลีกใช่ไหม เล่นได้ทั้ง 10 เบอร์ 8 ก็ได้ เบอร์ 6 ก็ยังได้ แบ็คขวาหรือปีกขวาก็ได้ อาจไม่ถึงกับกองหน้าหรือว่าเซนเตอร์แบ็กแต่ก็แทบครบทุกบทบาทในครั้งนี้ โดยเขาเป็นคนที่คล้ายกับบรูคัสที่สุดแล้วทั้งเรื่องของพลังการวิ่งและการพาบอลขึ้นหน้า ผมไม่รู้จักโซบ็อกสไลด์เป็นการส่วนตัว แต่ดูจากภายนอกเขาน่าจะเป็นคนที่นิสัยดี ลูคัสเหมือนกัน คาแรคเตอร์ดีมาก และเขาก็จะเป็นส่วนสำคัญของอนาคตที่เรานั้นกำลังสร้างอยู่ที่นี่นะ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ